ในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะกองทัพก็ได้มีการตั้งจุดอำนวยความสะดวกค่ะโดยให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อให้ท่านได้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะคะภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ พลเอกนเรนทร์ สิริภูบาลรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางไปตรวจเยี่ยมค่ะในการตั้งจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ของกองบัญชาการกองทัพไทยณสถานีบริการน้ำมันบนถนนพหลโยธินขาออกกรุงเทพมหานคร ไปตรวจความพร้อมในการให้บริการประชาชนในการอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 28-30 ธันวาคม 2564ทั้งนี้นะคะทางด้านของพลเอกนเรศยังได้มอบหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์เจลให้กับพี่น้องประชาชนภายในจุดบริการด้วยค่ะประกอบไปด้วยการบริการจุดพักรถการให้คำแนะนำในการใช้เส้นทางการบริการเครื่องดื่มและผ้าเย็นบริการตรวจสภาพและซ่อมบำรุงเครื่องยนต์บริการสุขาบริการทางการแพทย์และการจำหน่ายสินค้าราคาถูกเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่จึงขอความร่วมมือประชาชนให้ร่วมกันรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยรวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดภายใต้หัวข้อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ ทางด้านของพลอากาศโทชัยนาทผลกิจเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเป็นผู้แทนกองทัพอากาศเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2565 บริเวณตลาดกินซ่าท่าจอดรถขาออกต่างจังหวัดตรงข้ามศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปทุมธานีโดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถขออภัยค่ะโดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานร่วมกับเทศบาลนครรังสิตในการที่จะดำเนินการจัดตั้งจุดบริการประชาชนและรับแจ้งเหตุภายในโครงการได้บริการตรวจสอบสภาพรถยนต์และแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนอกจากนี้นะคะยังมีการให้บริการสุขาให้บริการสอบถามเส้นทางให้บริการด้านการแพทย์รวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำป้องกันโควิด -19 ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะทั้งนี้กองทัพอากาศได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนตั้งจุดบริการและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะภายใต้กิจกรรมเติมความสุขให้คนไทยตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่จากใจทหารประจำปี 2565 ตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ในห้วงระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2564 ถึง 3 มกราคม 2565 โดยมอบหมายให้กองบินทั่วประเทศและโรงเรียนการบินจัดตั้งจุดบริการประชาชนในลักษณะเดียวกันนี้ค่ะ ขณะที่พลตรีถนัดพลโกไสเสวีรองแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ไปตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนบริเวณถนนคลองเลียบชลประทานด้านหน้าศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนงานภาค 3 ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ความพร้อมสะดวกต่อการที่จะดูแลประชาชนนะคะทั้งเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ตามมาตรการป้องกันโควิดตามนโยบายปีใหม่ปลอดภัยกองทัพบกห่วงใยประชาชนมีกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 33 ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่เสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายกาวิละตลอดจนภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ค่ะทั้งนี้รองแม่ทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวเน้นย้ำกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังป้องกันตัวเองจากโควิด -19 สำหรับจุดบริการประชาชนดังกล่าวนะคะจะเป็นจุดพักรถที่ให้บริการทั้งน้ำดื่มกาแฟผ้าเย็นมอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์พระราชทานพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทานมาคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเส้นทางการจราจรให้กับประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2565 ค่ะ ทางด้านของพลตรีสันติสกุลตนาครองแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลปีใหม่ 2565 และจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 พร้อมทั้งปล่อยขบวนรถรณรงค์สัญจรปลอดภัยสำหรับจุดบริการประชาชนอำเภอท่าศาลานี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ให้บริการบนทางหลวงหมายเลข 401 ซึ่งเป็นเส้นทางหลักค่ะที่จะสู่พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองทัพภาคที่ 4 อำเภอท่าศาลาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลาโรงพยาบาลท่าศาลาและตำรวจภูธรท่าศาลาในการที่จะมาอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือหากเกิดเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยในการเดินทางซึ่งรองแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะได้มอบกระเช้าและน้ำดื่มให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือแนะนำพี่น้องประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวในเรื่องของการเดินทางให้เกิดความปลอดภัยและขอความร่วมมือจากประชาชนและทุกภาคส่วนร่วมกันรักษากฎจราจรควบคู่กับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับพลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 วันนี้ได้เป็นประธานในการเปิดจุดบริการและช่วยเหลือประชาชนในห้วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ค่ะ ที่บริเวณหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปางจุดนี้นะคะเป็นเส้นทางสัญจรที่ประชาชนใช้เดินทางกลับภูมิลำเนา รวมทั้งนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยมณฑลทหารบกที่ 32 ได้ร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายในการตั้งจุดให้บริการช่วยเหลือประชาชน อาทิการบริการตรวจและซ่อมเครื่องยนต์ จุดพักผ่อนเพื่อให้ผู้เดินทางได้ผ่อนคลายความเมื่อยล้า ตลอดจนบริการแนะนำเส้นทาง แหล่งท่องเที่ยวและบริการน้ำดื่ม ผ้าเย็นให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวตลอด 24 ชั่วโมง โดยจะดูแลไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2565 นะคะ เพื่อสนองต่อนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบก ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ให้การเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางนั้นเป็นไปโดยสวัสดิภาพค่ะ